รัฐบาลไม่ว่ายุคไหนประเทศใดก็ตาม ต้องเผชิญกับความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของยุคดิจิทัล เพื่อให้รัฐบาลตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งความสะดวกสบายและตอบโจทย์ ศูนย์ปฏิบัติการรัฐบาลดิจิทัล คือเครื่องมือในการขับเคลื่อนแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ให้ทุกหน่วยงานเร่งรัดผลักดัน ทั้งด้านการศึกษา สุขภาพ การแพทย์ สิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำ การส่งเสริมวิสาหกิจ การเกษตร แรงงาน การท่องเที่ยว ด้วยการออกแบบให้สอดคล้องกับการทำงานแบบ New Normal ที่รองรับการทำงานในทุกไลฟ์สไตล์ของทุกเจเนอเรชันสำหรับคนทำงาน และรองรับการใช้งานในหลากหลายภารกิจขององค์กร เช่น ใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินที่รองรับ VUCA World ในทุกสถานการณ์ ทั้งเชิงป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ ให้องค์กรสามารถปฏิบัติการได้อย่างคล่องตัว ใช้เป็นศูนย์ฝึกอบรมและการเรียนรู้ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรของหน่วยงาน โดยไม่ต้องทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมสร้างประสบการณ์ในงานฝึกอบรมที่แม่นยำ ด้วยระบบ AR VR และ MR ใช้เป็นห้องแถลงข่าวที่สามารถให้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจน แม่นยำ ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนต่อผู้สื่อข่าว ใช้เป็นห้องประชุมผู้บริหารที่มีระบบข้อมูลข่าวสาร สนับสนุนการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ และนี่คือศูนย์ปฏิบัติการรัฐบาลดิจิทัล เครื่องมือขับเคลื่อนแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของหน่วยงานภาครัฐ